สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Anime Rising นะครับ เกมเพิ่งทำการเปิดได้ทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ผมก็เล่นได้มาประมาณด่านที่ 3 แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำว่ามือใหม่ควรทำอะไรนะครับ อย่างแรกที่ผมจะมาแนะนำก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือแบบอันนี้นะครับ เป็นการออนเวลาชั่วโมง คือเนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่า 1 ชั่วโมงเราจะได้ทองเท่าไหร่ แล้วก็ EXP เท่าไหร่นะครับ อันนี้ให้เราสามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือระบบฟาสนะครับ จะใช้เพชร คือเราจะได้ของทั้งหมดนี้เลย ถ้าสมมุติเรากด 1 ที คือแรกๆเราก็ยังไม่ควรกดนะครับ เพราะว่าเพชรเราก็ยังไม่ค่อยมี เราควรไปหาตัวที่มันแบบว่าดีๆก่อนนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปเป็นระบบพาร์ทนะครับ พาร์ทอันนี้จะได้ของประมาณนี้ อันนี้ผมฟาร์มถึงเลเวล 5 แล้วนะครับ ของสายฟรีจะได้มีดอันนี้นะครับ มีด 2 อันนี้ แล้วก็วิธีการฟาร์มพาร์ทก็คือกดมาที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ EXP อันนี้คือ EXP พาร์ทนะ นี่ให้เราทำ quest ไปเลยทั้ง 2 อันนะครับ จะได้พาร์ทเหมือนกัน แต่ว่าอันแรกคือที่เป็นรูปบ้านนี้คือ quest ของเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันเกมนี้มันง่ายตรงที่มันสามารถกดแบบว่า go ไปให้มันสามารถแบบว่า warp ไปได้เลยนะครับ มันก็จะง่ายสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อันนี้ แล้วก็อย่างต่อไปคือเรื่อง shop นะครับ อันนี้ก็พวกซื้อ VIP แล้วก็พวกซื้อของอะพวก game pass แต่ว่า game pass เกมนี้ยังไม่มีนะ แล้วก็อย่างต่อไปก็ซื้อเพชรซื้อทอง แล้วก็อันนี้นะครับ แนะนำให้ทุกคนมารับทุกวันนะ ที่มันเขียนว่าฟรีนะเนี่ยอันนี้ก็ซื้อไปนะทุกคน เพราะว่าอันนี้มันคือที่รีแบบว่ารี stat อะแบบว่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมรีให้ดูสักตัวหนึ่งตัวนี้แล้วกันเอ้ยตัวนี้ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้ แนะนำให้ทุกคนซื้อนะครับ แล้วก็เนี่ยซื้ออันนี้ไปด้วยเพราะว่าปกติมันราคา 7,500 นะครับ แต่ว่ามันลดเหลือ 5,000 ก็ให้ทุกคนซื้อไปเลยเนี่ยนะครับ นี่ใครที่แบบว่าเดินไปไม่ถูกก็กดให้มันไปเองได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปอันนี้คือลงดันนะครับ ถึงจะได้ดันน่าจะมาตอนทุกๆ 10 นาทีนะครับ เอ้ยหรือว่าครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าใครมีก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าของฟรีก็มารับนะ อันนี้คือการที่เราอยู่กับเพื่อนนะครับ อันนี้โค้ด ถ้าโค้ดมาเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาแจกนะครับ ว่าโค้ดได้อะไรบ้าง แล้วก็อย่างต่อไป เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเรื่องตัวละครก่อนนะครับ ว่าตัวละคร ทำยังไงให้แบบว่า damage เยอะขึ้น อย่างแรกเลย คือการที่เราอัพเวลนะครับ เวลอันนี้จะอยู่แบบว่าเหมือนแบบตามช่องเลยครับ ถึงเราถอดตัวละครออกเลเวลก็ยังอยู่นะครับ ให้เราถอดตัวละครใส่ใหม่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะเรียงตัวละครจะเก่งไปมาก เราควรอัพช่องแรกให้เป็นหลักนะครับ ช่องนี้ให้เป็นหลัก แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือที่รี stat ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ว่าให้ซื้อจากไหนที่รี stat แล้วก็ เราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับ นี่อย่างเช่นเราจะอัพให้เป็นขั้น legend เราก็ต้องไปฟาร์มวิญญาณอันนี้ครับ เราต้องไปตีตัวเนี้ย แล้วก็สกัดเงามันมาเรื่อยๆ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 จนได้แบบ300ดวงนะครับ แล้วก็หาอันนี้ epic แบบว่าระดับ epic เพื่อที่จะอัพให้มันเป็น legend นะครับ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นระดับ legend เราสามารถหาสกัดได้เลยนะครับ นี่มันจะเป็นชื่อสีทองทองนี้นะ ถ้าเป็นสีม่วงก็เป็น epic อันนี้ระดับ rare อันนี้ก็ common นะครับ ตามระดับไป แล้วก็ประมาณนี้ครับ อันนี้มันจะมีธาตุบอกอยู่นะ อันนี้ข้างบนมันจะเป็นธาตุนะครับ ให้เราแนะนำให้เราทุกคนตีกับเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มกว่าถ้าตีกับเพื่อน เพราะว่าตีคนเดียวมันช้าไปนะครับ สำหรับใครที่ เล่นก่อนที่มันจะให้เปิดเกมเปิดนะครับ มันจะให้ทำ quest เราจะได้พวกอันนี้ฟรีนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคนที่ไม่ได้ทำจะได้ฟรี ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ให้เราอัพเลเวลไปเลย เราไม่ต้องห่วงเลเวลนะครับ ให้เราอัพไปเลย แล้วก็อย่างต่อไปก็คือที่วาร์ปนะครับ อันนี้ผมมาถึงโลก3แล้ว ด้านต่อไปน่าจะเป็นด้านดาบพิฆาตอสูรนะครับ แล้วก็อันนี้คือพวกน้ำยานะครับ อันนี้ก็ให้เรากดใช้ไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็เหลือๆอยู่แล้ว อันนี้คือของที่ตึงที่สุด คือถ้าเราเก็บได้ครบ100อันนะครับ เราสามารถสุ่ม mythic ได้1ตัวเลย คือ mythic เกมนี้คือแบบโอกาสออกแบบโคตรยากนะครับ 0.00 CCC คือโคตรยาก แล้วระดับนี้คือแม่งยากเข้าไปใหญ่ ไม่รู้ว่าใครแม่งจะได้ แล้วก็ย่านต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเลยสักครั้ง มันต้องใช้ทั้งหมด 7,000 เอ้ย 75,000 เพชรเลยนะครับ ถึงจะสุ่มได้ เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูสักรอบหนึ่ง อันนี้นะครับ ฉากหลังอันนี้มันจะเป็นธาตุบอดนะครับ แล้วก็จะมีตัวขึ้นมา ถือว่าทำได้ดีนะ แอนิเมชันในการสุ่มถือว่าสวย เฮ้ย อลูคาด โอ้โห เกมแม่งถือว่าแม่ง ก็เกลือได้เรื่องนะครับ เพราะว่า สุ่ม10ครั้งแม่งยังได้ตัวละครแบบโคตรกากอะ คือตัวละครเกมนี้มันจะซ้ำกันไม่ได้นะครับ คือถ้าเรามีระดับที่สูงกว่าปุ๊บ มันจะมาแทนที่ตัวเก่าที่เรามีเลยนะครับ คือสมมติเรามี common อยู่ ถ้าสมมติเราได้ระดับ epic มาปุ๊บ common เราจะหายไปเลยนะครับ แล้วก็มาแทนด้วยระดับ epic เลย แล้วก็2ตัวนี้คือตัวละครที่ทำ quest ได้ฟรีมานะครับ ให้เราอัพเลเวลไปเลย เราไม่ต้องห่วงเลเวลนะครับ เพราะว่าตัวละครเราจะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ นี่นะครับ ก็เกมก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย